กลัว เครียด ใส่หน้ากากกาหมด
ต้องเป็นคนนี้นะคะ ประโยค original ต้นฉบับเสียงแบบนี้ต้องสายตาแบบนี้เลยค่ะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณสายเชีย วงวิโรจน์ นักแสดงเจ้าของรางวัลสิงโตคานจากโฆษณาชุดจนเครียดกินเหล้า วันนี้ค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์หน้ากากอนามัยนะ ก็เลยขอเปลี่ยนสโลแกนอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปก็คือกลัวเครียดใส่หน้ากากค่ะ แต่ก็ยังสร้างสีสันได้เหมือนเดิม กลับมาเป็นพรีเซนเตอร์งานแรกนะคะ หลังจากเงียบเหงาไปเพราะว่าโควิดค่ะ แต่ก็มีข้อดีอยู่เหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ก็ได้ไปพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กว่า หกร้อย ไร่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อาศัยอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งคุณสายเชียก็บอกว่าการลงทุนแบบนี้ไม่ง่ายค่ะ ความเสี่ยงมีเยอะก็ต้องศึกษาด้วยตัวเองให้เยอะๆเข้าไว้
ก็เงียบๆครับ
เงียบเลยเหรอ
เงียบๆเลยครับ
แล้วเราได้ไปทำอะไรไหมหลังจากที่มันกระทบ
ทำครับก็ทำธุรกิจอยู่ครับผมทำอสังหาริมทรัพย์อยู่ครับคือความจริงเริ่มต้นก็จะเป็นครั้งแรกเขาเอาเราไปเป็นพรีเซนเตอร์
ไปขายบ้าง
ก็ทำไปทำมาเราก็เลยกลายเป็นหุ้นส่วนไป คือเราทำมาตั้งแต่สองสามปีสี่ปีที่แล้วแล้วครับไปทำที่เชียงคานมา แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ กลับมาทำที่บางปะกง
แม้ช่วงนี้ธุรกิจอาจจะไปได้สวยนะคะ แต่ยืนยันว่าไม่ทิ้งงานแสดงแน่นอนค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่รักแหละ แถมทำให้โด่งดังจนมีแฟนคลับต่างประเทศมากมายนะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมมีคนญี่ปุ่นค่ะ คอสเพลย์โฆษณาจนเครียดกินเหล้านะคะ ในงาน Comiket ครั้งที่ เก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นอีเวนต์อนิเมะที่จัดขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา เจ้าตัวเนี่ยนะคะ ดูไปเห็นปุ๊บครั้งแรกถึงกับหลุดขำเลยค่ะ ว่าทำไมเหมือนตัวเองจัง
ก็ ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าแสดงว่า มันโดนสิ่งที่เราทำไปมันทำให้เขามีความบันเทิงมีความสุขได้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ <laughs> คนเวียดนามเขามาคอมเมนต์เยอะมาก
คอมเมนต์ใน
ใช่
เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มันใช่ บางทีวันวันหนึ่งเป็นมาเป็นพันคนอย่างเงี้ยใช่ ก็จะคอมเมนต์มาว่าทำงาน เก็บเงิน <laughs> จนเครียดกินเหล้าทำงานเก็บเงินมันก็พูดได้แค่นั้นไงคือเราไม่ได้หาไม่ใช่ตลกผมไม่ใช่ตลกครับ บางคนก็ถามผมว่าพี่พี่ พี่เป็นตลกใช่ไหมครับเราก็บอกว่าอะไรใครตลก มันก็ขำใหญ่
คือพูดอะไรก็ขำนะคะ พี่สายเชียก็ตลกจริงๆอ่ะ แต่ช่วงนี้ค่ะแฟนๆอาจจะไม่ได้เห็นบู๊ออกหน้าจอเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามาตรการกองถ่ายที่ยังงดฉากแอคชั่นอยู่ แต่เจ้าตัวบอกว่าจะมีเปิดกล้องเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าจะรับบทเป็นอะไร ภาพยนตร์ไทยหรือต่างประเทศนะคะ เป็นผลงานของชาติอะไร ขอให้แฟนๆอดใจรอสักนิดหนึ่งค่ะ